วอนพ่อกรวยช่วยดลให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมี ทอง มาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์ สา
แลนว่าสัน แลนว่าสันได้ยินเสียงแผล
น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ไปแจกเงินอาจารย์นักดนตรีค่ะ
จาก FC พลังเงียบเยอรมนี
ไปแจกเงินอาจารย์นักดนตรีว่าซั่นจ้ะ
เอาให้อาจารย์กินอาจารย์กิน อาจารย์กิน 500จาก
ไปมันห้ามไปหรอก
FC พลังเงียบเยอรมัน
หนาวเลย
อาจารย์เต้ย1,000อาจารย์เต้ย1,000อาจารย์เต้ย1,000
เอา300ก็พอมั้ง
เออ อาจารย์เต้ย อาจารย์เต้ย
เฮ้ยมันหนาวเลย เดี๋ยวเปลี่ยนขึ้น
อ่า
เปลี่ยนนะ
ค่ายางเอามาให้เนี่ย500เด้อค่ะ
เออ อ้าว อาจารย์เต้ย1,000แมน
อาจารย์คะ
FC พลังเงียบนะครับ
เอาบ่จ้า
เออเออ เออเออ
เดี๋ยวเปิดประจำ
อาจารย์บาส500อาจารย์บาส
อาจารย์บ้านนี่บ่ต้องเอาดอก
อาจารย์บาส500
อาจารย์บ้านบอกว่าขอบคุณ
โอ้กะว่าไปก่อนไก่สวกกับเขาหั่น โอ้ย600ตีโอ้ขอบคุณครับ แล้วอีก300
200
นับดีๆขาดทุนได้เฮ้ยข่าวดากเลย
อะไร
500 เออ FC ไปแล้วเนี่ยโลโก้1,000
โลโก้
เออ
อุ๋งอิงว่าได้มาหันเท่าไหร่อุ๋งอิงอ่ะ1,000 บาทดิจ้ะ
เออ
ป้าขอบคุณพ่อการใช้ค่ะ
แปโลโก้ไปเนี่ย
อยู่
เอาไปให้เองไปไปแล้วกัน ที่เหลือก็ของพ่อกับโลโก้ คนละพันเนี่ยพอดี
พ่อกันใจก็ให้อุ๋งอิงแล้ว500
เออ1,000
500
พี่ตา
ไปไป
ไหวสวยแท้
1,000 บาทเอาให้โลโก้อย่าเบ้าดู
ให้เราบอกเนี่ย
FC พลังเงียบจากเยอรมนี ขอบคุณครับ
ครบไม่ครบไม่รู้อ่ะ เป็นนับเป็นนับมือหน่อยเป็นนับเงินดีดี
เจ้า500บอกเอาแบ่งกัน500
บ่บ่แล้วบ่หยอกบ่ อุ้ยคือมวนเด้อะ พ่อเฮ็ดไป
นั่งดีเด้
อุ้ยไง
นั่งสบาย
ไม่ใช่9 โมงเช้าก็ลำลูกจ้า
เลี้ยงดี ไปกินได้แล้วป๋าเออมันจะ6 เซนเสื้อแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ต้องใช้เวลาการตัดต่อแบบภาพยนตร์เลยนี่เป็นเรื่อง
อีกกับจากแจก